สวัสดีครับ วันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟ amazonz นะครับ เซิร์ฟก็ทำรูปนะครับ ของละ1 ดอลลาร์ 1 GC ก็มีนะครับ พวกปืนก็ damage มันจะเขียนอยู่นะครับ ประมาณ ดอลลาร์ก็ฟาร์มได้นะครับ GC อะเติม50ได้2,000นะครับ ถ้าไม่คูณก็1,000มันจะคูณวันเสาร์อาทิตย์ครับ ไปฟาร์มบอสได้นะครับ ก็ได้ปืนเหมือนกันเนี่ย เปิดตามรูปนะครับ MK แล้ว ครับ ของมีตามนี้นะครับ แม็ก ซูเปอร์ซีแม็ก 20 GC แล้วมี200 นัด นี่ก็ใช้ดอลลาร์ซื้อครับ GC ซื้อได้หมด ของก็มีตามรูปนะครับ ตามคลิป ดอลลาร์ไปฟาร์มได้นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้หลับหรือเปล่า เนี่ยตะขบก็มีหมด จะเปิดแค่เดียว มีก็มีขายนะครับ แรง ฟันผี ที่จะตายมั้งเนี่ย มุคตนา นี่ก็แรง ก็ตามรูปนะครับ คือตายแค่ไหน แล้วก็หมวก เนี่ยใช้ดอลลาร์ซื้อได้หมดครับ ปานก็ GC อันนี้ ตอนแรกเป็นกิจกรรมนะครับแล้วเราก็มาขาย หมดกิจกรรมแล้วเป่าก็มี หัวอาหารดอลลาร์ซื้อ ยาก็ 5 GC ได้ 5 อันนะครับ ก็ ซัตคอนนะครับ GC ผมก็เล่นมานานแล้วนะครับ ไปดูตัวละครดีกว่าครับ ละคร500ละคร500 GC นะครับ มาวิน ตัวเมสซี่เติมก็500นะครับ แต่มาอันนี้ผมเล่นมานานเนี่ยผมเปิดเนี่ยเปิดกล่อง รอเติม500เทวนา ออน5 ชั่วโมง เครากิจเติม500โจ๊กเกอร์เติม500ตัวนี้ก็เติม3,000ครับ เราตกเติม500เหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าต้องรอดูครับ อันนี้ห้องโนแลนะครับเอาของแรลงไม่ได้นะครับ เอาของแรลงไม่ได้เอาของลงได้ของไม่มีสีครับ ฟาร์มาสธรรมดาเกาะสวะธรรมดา หมวกเคไรธรรมดานะครับ อันนี้ก็ safe zone นะครับ 1-5 safe zone อันนี้โนดับนะครับโนดับ อันนี้ก็ map โคโล อันนี้ก็เป็นฟาร์มได้ เนี่ย map ต่างๆเยอะแยะไปหมด